พานไม้ไผ่ เอ้ย ลูกลูกตัวน้อยๆก็มี
ตัวน้อย
นี่ตัวน้อยๆตัวน้อยๆ ชายทะเล หมุนไปหมุนมาจะตกไหมเนี่ย ได้ไหมเนี่ย ได้อยู่ มีสะพานด้วยสะพานไม้ไผ่ เอ้ย โอ้โห ปู ปูปูอู้มีอู้
เรามาเที่ยววัด
ปลาตีนปลาตีน มีปลาตีนด้วย
เห็นไหมมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ แต่เราน้ำดำปีเลยนะคะ
นู่นนู่น
ปลาตกลงมา
อู้นู่นนู่นนู่นมันไตอยู่น่ะ นู่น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  ตกยัง
นี่ใช่ไหมนี่นี่
ปลาตีน
จระเข้
ไหน
ใช่ค่ะที่กูเหมือนจะเฮ้ย
โอ้นู่นนู่น
ตัวอะไรอ่ะ
ปลาอะไรก็ไม่รู้
ปลาเล็กก่อนนะเตอร์
ปลาตีน
ฮะ
ปลาตีน
ปลาตีน
ปลาตีน ปลาตีน
ตัวใหญ่กว่าอยู่นู่น
ปลาตีน
แม่อันนี้ใหญ่กว่านะอันนี้ใหญ่
กระดึบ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 อยู่
แม่อันนี้ยังว่ายน้ำ ปลาอะไรก็โคตรน่ากลัว
นี่นี่มันกระดึบกระดึบกระดึบอยู่นี่
เนาะน่ากลัวจังเลยเนาะ
นี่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 
เหมือนเหมือนจระเข้เลยอ่ะแม่
มันกระดึบกระดึบกระดึบเลย
เฮ้ยมันบินเนี่ยปีกมันเอาปีกเลยดูดูอยู่ในสระตรงนั้นตัวใหญ่มาก ตัวไหนตัวใหญ่นี่นี่ตรงนั้นเห็นไหม นี่
ตลาดเขาซิมีตอนแรกอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่หนึ่ง
เรื่องอันนี้ให้ดัง
นี่
อันนี้ปลาอะไร
ตลาด
เฮ้ยอันนี้เหมือน
ตลาด ยังไงวะเขาเรียกอะไรตลาดอะไรวะ อยู่บางทราย อันนี้เรา โอ้ปลาตีนไหม มันไต่โอ้ลงรูปแล้วไปไหนแล้ววะ
ปลาไทยเลย
อู้ตัวนี้ตัวใหญ่เลย มันเพิ่งขึ้นมา
แต่ก็จะไม่มี
อู้นี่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 
แต่อันที่นี่นี่นะคะนี่ค่ะนี่นะคะ
มันอยู่ข้างใต้ อืม
ตัวใหญ่มากเลยกลัวมาก
ใต้เดือกโอ้มีปีกพร้อมปะ
มาเทศ
ดูดูว่ามันถอยตูดเข้ามือ
ไหน
อืมแล้วนะดูเห็นว่า
เห็น ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
มันถูตูดเข้ามือดูมือ
ไหนไม่เห็นเลย ตรงไหนอ่ะ
ตัวอยู่ในร้ายวะ
อันไหน อันตัวใหญ่ๆสุดนี่ใช่ไหม ใช่
สตีน
อะไรอยู่ข้างหลัง
โอ้หลายอยู่ ปูก็มี หอยก็มี
ตัว
รอยอะไรวะเนี่ยหมาบ่ ปูนี่ ไอ้สะพานเลียบชายทะเล วันชิวๆครับมื้อนี้บ่ได้ไปไสก็เลยมาทาง บางทราย มาเลาะ มาเบิ่งบรรยากาศถนนเลียบ
เราดูปลานะคะปลาอะไรไม่มีผัก
ชายทะเล แต่ปกติตรงนี้มันสิมีตลาดเดะ
นะ
ยามมื้อแลง
อ่า
มาไวโพด
เราจะไม่ที่ไหนนะคะ
อู้
จะรับขึ้นมาพาหนูนะคะ
อู้ ต้น โกงกางตัวนี้ไหม
จะขึ้นสะพานก่อนนะคะไม่ใช่สะพานลงทาง
สวยขนาดวะ
ไม่มีร่มเลยมีแต่ตรงแดดๆเลยเนาะ
เนี่ยจะเดินไปหา ปลาตัวอื่นนะคะปลาตัวอื่นที่มันสะอาดนะคะ
อู้นี่ตัวบักใหญ่เลยนี่นี่เห็นแต่หัวนี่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 
นี่เห็นไหม แม่อันนี้ตัวใหญ่มาก
อู้ตัวบักใหญ่
ไหน
นี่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 ไปแล้ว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 
โอ้โห
อู้เห็นแต่หัวเห็นแต่ตา
อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่มาก เราไอ้ปลานี่ตัวใหญ่มากเลยนะน่ากลัวมากเลยค่ะเดี๋ยวดูที่อื่นไหม
โอ้ นี่ไงนี่ไงนี่
ที่
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อะไร
นี่ตัวใหญ่ๆ
นี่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 
นะคะ
เห็นมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วอุ้ย
อุ้ย
เยอะเยอะอุ้ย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 
อุ้ยดู นี่ตัวใหญ่มากเร็ว
อุ้ย
ไอ้เชียร์ไอ้
เห็นไหม
มาดูอะไรคะลูกอ่ะ
มาดูปลาแซลมอน
โอ้
โอ้ยปลาแซลมอนอะไรล่ะ
ดูตรงนี้ลูกตรงนี้เข้ามือ
มาดูปลานะคะดูปลาอี
โอ้นู่นนู่นนู่นไปแล้ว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 ดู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 
โอ้ สลัด สวยมากเลยกระดาษสวยมากเลย
โอ้
มันต่อด้วยตรงนี้
เอากระดาษดีเลยมาก
โอ้ไปแล้ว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 ดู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 
เราก็จะมาดูอันนี้ที่อื่นนะคะเอ้มาดิ เราก็จะมาดูที่อื่นนะคะ
ลูกลูกตัวน้อยๆก็มี
ตัวนั้นหน่อย
นี่ตัวน้อยๆตัวน้อยๆนี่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 
นี่หน่อยมี ด้วยอะไร
ระวังตกนะเชีย
เอ๊ะนั่นหน่อย
ตัวเล็กตัวน้อยๆเฮ้ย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 
ไม่ใช่เลย
นี่นี่ตัวเล็กตัวน้อยนี่นู่นนู่นนู่นตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มาจากไหนเนี่ย
ตัวเล็กๆตัวน้อยๆ
หางหมดแล้วตัวลอย
เออ
นี่ตัวใหญ่หรือเปล่า ต่อยหน้าไปเลย บางตา เอาไหมล่ะ เอาเนื้อไหมล่ะ
ตัวน้อยๆ
บางเรื่องเหรอ ร้องมา
ระวังตก
บ้านหรือเปล่า
มาเร็วอย่าอย่าอย่า
เขาก็บ้านหรือเปล่า
เร็ว เร็ว
ตัวเล็กๆ ปัตรีนตรีน
มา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 นั่งตรงนี้
ดูมดขี้ตมอยู่ อู้อยู่ข้างใต้นี่
เร็วระวังตกนะลูก
มดขี้ตมอยู่
แม่ปลาสีดอก
โอ้ย โอ้ยผุนผุนกระโดดกระโดดป๊าด มันแลนเอาเลยไหมแต่สียางไปเบิ่ง โอ้ต้นโกงกลางตัวนี้ต้นบักใหญ่นึงวะ
เนี่ย
อู้ยนู่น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 อยู่ใต้นะ ต้นบักใหญ่นึงโกงกลาง สะแมบ่โกงกลาง เจอของดีครับ เบิ่มเลยครับ ตาเอ๋ เบอร์เรอเลย ตะเข้น้อย ตะเข้น้อยคอยรัก
หนูไม่อยาก
ใส่เกลือบใส่เกลือบใส่เกลือบ
ใส่รองเท้าสิ
ไม่
เมาไม่ใส่ไม่ได้นะมันร้อนเท้านะ
เขายังมาตั้งตลาดกันอยู่ มันจะมีด่านบนนำนี่สะพานไม้ที่เราเดินไปเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูสุดๆนู่น อู้เปลือกหอยเปลือกหอย เปลือกหอยแครงเหรอ
นี่คือรองเท้าแค่
เออ เดินไปสุดสะพาน ยามมื้อแลงก็สิบรรยากาศดีเว้ยมีไฟมีหยังพร้อมนี่ โอ้ ถนนเลียบชายทะเลครับ โอ้บรรยากาศดีว่ะ แต่ว่าร้อนไปนิดนึง ยามมื้อแลงน่าสิบรรยากาศดีอยู่ ของก็มีของกินมานั่ง จั่งซี้ไหม นั่งกินไปนำเบิ่งวิวไปนำ เขาน่าจะตั้งประมาณ เย็นๆน่ะ สี่โมงห้าโมงแลงพู้นล่ะมั้ง ชิลเลยครับมีหม้องนั่งพร้อม ซื้อมานั่งกินแล้วก็เบิ่งวิวจั่งซี้นะ ลมก็แรง นี่ ถนนเลียบชายหาด เลียบชายทะเล เออบรรยากาศดีมีโต๊ะมีนะ น้ำทะเลกำลังขึ้นเดะนี่ โอ้ บรรยากาศดีบรรยากาศดี แต่แต่ก็บ่ได้ร้อนแรงนะ ก็มีลมทะเลอยู่มันก็ เย็นเย็น ร้อนร้อนปะปนโอ้แต่ว่ามัน ยามมื้อแลงน่าจะบรรยากาศดี นี่ตรงนี้อู้มีหม้องนั่งแบบชิลเลยนี่ นี่ นี่ โอ้โห นี่ ชิลเลยตลาดท่าเรือ เบิ่งบรรยากาศข้างบนดีกว่า ถนนเลียบชายทะเล ตอนแรกน่าจะบรรยากาศอยู่ มีไฟมีหยังพร้อมนะ ก็สิแบบชิล
เอาน้องใหม่มา น้องใหม่แกะไม่ได้อะน้องใหม่อะ
นี่ก็จะมีตลาดข้างบนด้วย แต่เขาทยอยมาตั้งแล้ว เดี๋ยวเรา ขับขึ้นไปดู บนสะพานดีกว่า โอ้ทำไมหน้ามืดจังวะ แป๊บเดียวหน้ามืดแล้ว โอ้ย หน้ามืดมืด ตรงนี้จุดชมวิวใหม่เพิ่งทำเสร็จมั้งเนี่ย เนี่ย ตรงวงเวียน อะไรเรือสำเภาเหรอ น่าจะเพิ่งทำเสร็จ ไม่มีใครมาเพราะว่ามันร้อน โอ้ ร้อนดีจริงๆ วิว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  โอ้ ร้อนจ้า ศาลากลาง โอ้ ตรงนี้ชัดเลยชลบุรีเนี่ย ชลบุรี ถนนเลียบชายหาด นู่นยาวไปพุ่นไปหอดเอ อะไรวะเขาสามมุก เออจากนี่ไปฟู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 นู่นไปถึงเขาสามมุกนู่น เดี๋ยวไปขับดูบรรยากาศต่อครับ